วัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ รีวิวสวยสวยอีกคันนี่ นะใครใช้รถ D-Max นะครับ นี่คือ รถ D-Max นะฮะ D-Max รุ่นแคปนะปี สองพันสิบสอง โฉมนี้จนถึงปีสุดท้าย สองพันสิบเก้า นะครับ ก่อนที่จะมาปรับเป็น สองพันยี่สิบ นะ คันนี้มาทำหุ้มเบาะทำเบาะแคปทำปูพื้นครบเซตเลยนะครับ นี่ดูนะครับ เดี๋ยวผม อธิบายให้ดูไล่ตั้งแต่เบาะหน้าเลย เบาะหน้านี่เราทำงานแบบสวมคันนี้สีน้ำตาลนะครับ อ่า สีน้ำตาลออกเข้มๆ หรือว่าสีช็อกโกแลตนี่นะฮะ นะครับ สวมทับของเดิม ของเดิมเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ของเดิมเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังหรือว่าเป็นเบาะผ้าสวมได้เลยนะครับ สวมแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ดูนะครับ ดูนี่ เป็นอย่างนี้ครับ อ่า นี่ผมให้ดูภาพรวมแล้วก็ซูมดูใกล้ๆนะฮะ นี่นี่เราใช้ด้ายไนล่อนเบอร์หนาๆใหญ่ๆเป็นการเย็บหนังพวกนี้หน้าสัมผัสเราให้เป็นหนังลามิเนตทั้งหมดนะครับ ลามิเนตคืออะไรก็คือการเคลือบ รีดด้วยความร้อนมีฟองน้ำห้ามิลหนังตัวหนาหนึ่งมิลนะครับ ฟองน้ำห้ามิลนะครับ ประกบแล้วก็รีดด้วยความร้อน งานจะออกมาเป็นเนียนๆแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับช่างประสบการณ์ในการเย็บของเราด้วยนะครับ นี่สวมทับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะครับด้านหลังก็เราปรับเบาะแคปใหม่ ถอดพนักพิงเดิมออกนะครับ และทำให้เอียงขึ้น ล็อกข้างล่างล็อกน็อตเบอร์สิบนะครับทำให้หลังเอียงนะตัวนั่งเราก็ทำให้เป็นมุม curve ขึ้นอย่างนี้นะฮะ ตามปลายนิ้วผมเนี่ย หลักการเดียวกับเบาะอย่างนี้ เพราะต้องการให้นั่งนะครับ ให้นั่งสบายขึ้น เหมือนคนใช้รถกระบะนะครับ ก็คือสามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังนะครับ นั่งสบายก็ต้องปรับหลังให้เอียง ถ้าเอียงเยอะก็เสียพื้นที่มากนะครับ เราก็เอาหาจุดที่มันเหมาะสมนะครับ ใส่ไปแล้วแคบหรือไม่ ผมจะให้ช่างทดลองนั่งดูนะครับ ถ้าสมมติว่าช่างคนนี้เป็นคนขับรถนะฮะเขาจะลองไปนั่งแล้วก็หาตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับ นี่นะครับเขาก็ต้องขยับนะมุมดูกระจกซ้ายขวานะฮะ ลงตัวขาลงตัวพอดีนี่นะตำแหน่งนะครับเสร็จแล้วก็ ลองมาดูข้างหลังว่า นั่งเป็นยังไง ช่างสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
เท่าไหร่นะ
ร้อยร้อยหกสิบห้า
อ้าวร้อยหกสิบห้านี่นะครับ ความสูงร้อยหกสิบห้านี่เขานั่ง ขานี่ยังได้อยู่นะครับนะครับนี่แต่ถ้าคนมีความสูง ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะฮะขาเขาก็ยาวขึ้นแนะนำมานั่งฝั่งนี้นะครับ เพราะฝั่งนี้สามารถที่จะสไลด์ลงไปได้นะครับนะอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถเปิดเอาเครื่องมือได้นะครับ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่อย่างนี้นี่ครับ เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ เราตัดปัญหาเรื่องฟองน้ำยุบตัวเบรกแล้วหล่นนั่งไม่สบายนะครับ เราจัดการให้ท่านได้ที่เดียวหนึ่งเดียวนะครับ เราใช้หนังลามิเนตนะฮะลามิเนตนะฮะเมื่อกี้ผมพูดให้ฟังแล้วนะฮะให้ดูจากข้างหลังนะครับ นี่ตรงนี้ข้างหลังให้ดูจากข้างหลังตรงนี้นี่คือทั้งหมดสามชั้นเกรดพรีเมียมนะครับ เรา ใช้หนังตัวหนา ถ้าเราใช้หนังตัวบางใช้ไปมันก็จะปีตรงเนี้ยนะครับ ใส่ของไม่กี่ครั้งเนี่ยจะปีตรงหัวมุมนะครับ ลามิเนตเป็นอย่างนี้ครับนี่ให้ดูนะครับ เกรดพรีเมียมของทางร้านเรานี่เห็นไหมครับ หนาหนึ่งมิลนี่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 นะครับ หนาหนึ่งมิลอย่างนี้เลย แล้วก็มีฟองน้ำห้ามิลนี่เนี่ยฟองน้ำห้ามิล แล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดลามิเนตนะครับก็คือการรีดด้วยความร้อนลงไปนะครับ กรรมวิธีจากโรงงานนะครับ เราไม่ได้มารีดเองนะฮะคือเราใช้วัสดุนี่เกรด A คำว่าวัสดุเกรด A คืออะไรก็คือเม็ดพลาสติกใหม่ที่รีดออกมา ไม่ได้เป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลออกมางานด้านๆไม่ใช่นะครับ ของเราเนี่ยเป็นเม็ดพลาสติกใหม่นะครับอฟองน้ำเกรด A แล้วก็ผ้าทีคอร์ดนะเหนียวเหนียวทนทนใช้ได้หลายปีนะครับ ให้ท่านเนี่ยแบบใช้ทีเดียวคุ้มนะครับ เสียเงินไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนกันนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับนี่เราก็มาใส่ในรถเย็บเข้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าหรือเบาะแคปข้างหลังนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะฮะหน้าสัมผัสนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ดูภาพรวมนะครับ กว่าจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ฟองน้ำอย่างดีนะฟองน้ำดีเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนี่ครับ นี่ ฟองน้ำเนี่ยนะฮะนี่เป็นฟองน้ำฉีดนะข้างหลังนี่จะมีโครงเหล็กอยู่ข้างในนะครับ นี่เป็นโครงเหล็กอยู่ข้างในนี่เห็นไหมฮะโครงเหล็กปุ๊บล็อกแต่ละตำแหน่งเนี่ยแล้วมีการขันน็อตเบอร์สิบเนี่ยปรับหลังให้เอียงนะนี่แล้วก็มีตัวนั่งอย่างนี้นี่ครับ ตัวนั่งฟองน้ำฉีดนี่ขาเหล็กนะครับขาเหล็ก แต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปนะครับ เราทำอาชีพนี้มาหลายสิบปีเราเลยเข้าใจนะฮะว่าคนที่ใช้รถกระบะเนี่ยความคุ้มค่ามันอยู่จุดไหนนะครับนะฮะ ขนของได้นะฮะเดินทางได้นะครับ ใช้ลุยใช้สวนใช้นาใช้ในเมืองได้หมดทุกอย่างนะครับ ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ เขาจะใช้ฟองน้ำเกรดนี้นะครับ เกรดอย่างนี้ ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นฟองน้ำอัด ฟองน้ำอัดก็คือเศษฟองน้ำเนี่ยฮะมาอัดเป็นแผ่นและสไลด์ก็ว่าเสริมฟองน้ำเสริมเบาะเสริมอะไรก็จะใช้ฟองน้ำอัดแบบนี้ แต่ของทางร้านเราใช้ฟองน้ำฉีดนะครับ นี่นะฮะทั่วๆไปเนี่ยฮะออกรถแล้วแถมเนี่ยเนี่ยนะครับอ่าก็จะเป็นฟองน้ำอย่างนี้ยกตัวอย่างเนี่ยของรถคันนี้ถอดออกเห็นไหมครับพอถอดออกปุ๊บเห็นฟองน้ำไหมฮะเนี่ยเกรดอย่างนี้นี่นี่นี่ครับเห็นไหมฮะเกรดอย่างนี้ออกรถแล้วแถมเนี่ยนะฮะแบนแต่แต่ไม้ก็หักเนี่ยไม้ก็ใช้เนี่ยนะ เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยเห็นสภาพไหมครับ อันนี้เขาทนใช้แล้วก็ใช้ทน นะฮะกว่าจะมาเปลี่ยนนะครับ ก็คุ้มค่า หนังก็ไม่ได้ใช้ลามิเนตนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะข้างหลังก็ไม่ได้ใช้ลามิเนตนี่ใช้หนังธรรมดา แต่ของเรานี่เป็นหนังลามิเนตอย่างที่ผมอธิบายให้ฟัง นะครับ คันนี้มาพร้อมกับปูพื้นสวยๆเห็นไหมฮะสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับ อันนี้สีน้ำตาลลูกค้าเลือกนะครับ เราใช้ปูพื้นเนี่ยนะฮะเกรดหนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะหนา สิบสาม มิลนะครับนะเกรดเดียวกับทำเบาะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะฮะว่าเรื่องความทนทานตามท้องตลาดมีมากมายหลายยี่ห้อหลายรูปหลายแบบ แต่ร้านเราไม่เราเป็นร้านทำเบาะฉะนั้นเราพิถีพิถันให้กับท่านในการออกแบบนะครับปูพื้นนี่เราออกแบบเอาดูงานกันใกล้ๆนะครับข้างล่างนี่เราตัดลงแนวให้หมดเลยเห็นไหมฮะนี่ที่อื่นเขาไม่ปิดแต่เราปิดข้างๆเราตัดลงแนวนะฮะเสริมไปหมดเลยเห็นไหมฮะนู่นไปถึงฝั่งโน้นเลยนะครับนี่ดูงานนะครับไม่ใช่เอามาถึงตั้งปุ๊บอ่าแล้วก็เย็บเย็บอ่า ห้าดี หกดี เจ็ดดี แล้วก็ลูกค้าเห็นแต่ในรูปสวยๆแต่งานจริงคนละแบบแต่ของผมนี่ไม่ เราอธิบายให้ท่านฟังว่าเอ้ยของเราเนี่ยเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ รถคันนี้ส่งมอบให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับไม่ได้ทำเพื่อถ่ายทำวิดีโอเราส่งมอบให้กับลูกค้าได้งานแบบนี้ตรงปกทุกอย่าง นะครับตัวนี้เราก็สามารถเสริมเส้นใยออกมาได้นะครับเสริมเส้นใยถอดมาล้างได้นี่เห็นไหมฮะเราก็เลือกได้เย็บเนี่ยตรงกันกับตัวปูพื้นเลยนะครับเสริมนี่ถอดออกมาได้นี่อย่างนี้ นะครับนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวหนานะหนาทนทนเหนียวเหนียวนะเส้นใยไวนิลนี่เห็นไหมครับเหนียวเหนียวทนทนอย่างนี้เลยแล้วตรงนี้ก็มี ตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับดูงานครับนี่พอถอดออกมาก็ยังสวยเนียนกิ๊บนี่นะฮะคุ้มค่าแน่นอนนะครับนี่ ชอบสีไหนมาที่ร้านมาเลือกสีรอรับกันได้เลยนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าลานจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านี่นะครับดูบริเวณของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้เราเป็นโรงงานเย็บที่ดีฝีมือคนไทยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่นะครับนะผมถ่ายให้ดูสามร้อยหกสิบองศา ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้า เก้า แอดนำหน้านะครับ แอดคาเก้าเก้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ